โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG วกจีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง GG SAOVS New เองนะครับ วันนี้อยู่กับ part ที่ 27 แล้วเองนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปอัปเดต จดหมายโปรดิวเซอร์ part ที่ 2 กันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมข่าวใหม่จาก Sword Art Online Variant Showdown part ที่ 2 ก็มาแล้วนะครับผมเนาะจากความเดิม part ที่ก่อนนะครับผมเราได้ พูดคุยเกี่ยวกับ part แรกที่มีการเอารูปมาก็คือ ปุ่ม skill ปุ่มโจมตีใหญ่ขึ้น ปุ่มสวิตช์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่มล็อกแล้วก็ปุ่ม control อยู่ตรง ด้านซ้ายมือนะครับผมตรงกลาง ก็เรียกได้ว่า part แรกถือว่าโอเคนะ ทำมาใหญ่ขึ้น นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ part ที่ 2 ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแก้ตัว สำหรับ part ที่ 1 กันเพราะว่า part แรกอะพุ่งตรงปะ อ่านแม่งสมดทุกอันเลย ซึ่งเดี๋ยว part เนี้ยผมจะมาสรุป แบบให้ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วกันเนาะว่าสิ่งที่เขาพูดถึงเนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับผมเนาะอ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดประการใดหรือว่าลิ้นพันกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากถึง Membership ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะผมเรามาพูดถึงเกี่ยวกับรูปภาพทั้งสองรูปกันก่อนเลยดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับ part ที่2ครับผมเนื้อหาหลักๆที่เขาพูดถึงนะครับผมเรียกว่าเป็นระบบที่ เพิ่มเข้ามาก็ไม่แยกก็คือระบบ armor หรือว่า ของสวมใส่นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งรูปแรกท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นหน้าเมนูที่เราต้องเอาพวกเกราะหมวก ถุงมือกางเกงรองเท้าเอามาใส่เพื่อที่จะได้เพิ่ม status ตามนั้น ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตว่า แต่ละ armor จะมีคลาสเป็นของตัวเองเนาะอย่างเช่นมีอะไรนะ rank อย่างเช่นสีเขียว สีขาว สีเขียว สีฟ้า สีทอง แล้วก็สีรุ้ง ซึ่งหลักๆมีอยู่ 5 คลาสเนาะก็แบบ rank C Rank Rare Rank SR SSR แล้วก็ UR นะผมถ้าเกิดเรียงก็คือตามนี้เลยนะครับผมอันนี้คือ rank ที่แบบเรียงนะโอเคก็ตามที่บอกมีอยู่5สีนะครับผมซึ่งต่อมาท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมี armor เนาะแล้วก็มี ability ด้วยที่เราใส่ได้นะผมเนาะอ่ะสิ่งที่ ผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนะท่านผู้ชมเห็นพื้นหลังไหมครับ พื้นหลังรอบนี้ทำมาเสร็จแล้วนะผมต้องบอกเลยว่าพื้นหลังสวยนะท่านผู้ชมดูพื้นหลังดิ background ท่านผู้ชมดู background ดิ background ทำมาสวยสัตว์ดูดิ แล้วก็รวมถึงหน้า UI นะผมEnergy เหรียญแล้วก็เพชรนะผมเรียกว่าทำมาสวยขึ้นนะมีกรอบแบบชัดเจนไม่ใช่แบบอยู่อันเดียวกันนะครับผมนะแล้วก็มีการอธิบาย Leader Armor แล้วก็บวกอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะผมมีการบอก status ด้วยนะซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่เขามาน่ะน่าจะทำให้เกมมันสนุกมากขึ้นเพราะปกติอ่ะวีมันมีแค่นั้นนะ ability ซึ่งมันน่าเบื่อใช่ไหมก็เลยแบบเฮ้ยต้องมาเพิ่ม ระบบ armor บ้างดีกว่าจะได้แบบเพิ่ม status ให้แรงขึ้นเพราะว่าบางตัวละครพุ่งตรงมะแม่งกากว่ะแล้วก็นี่ถ้าผู้ชมสังเกตรูปตรงกลางคีตกไหมครับมีการบอกชัดเจนด้วยนะว่าเอ้ยใส่ อะไรบ้างก็มี ability แล้วก็ใส่เกราะคือซึ่งผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่า เราใส่ใช่ไหม มันก็บอกแบบเป็นโลโก้ว่าเฮ้ยเราใส่เกราะแล้วนะเราใส่ ability นะอะไรมานี้ถ้าเกิดตัวไหนยังไม่ใส่แสดงว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการบอก status ของตัวนะก็ถ้าเกิดใส่ก็จะเพิ่ม status ตามนี้เช่นใส่ ชุดเกราะเพิ่ม INT เพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเพิ่ม strength อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือรูปที่1นะครับผมต่อมาผมรูปที่2ครับผมก็เป็นรูปที่ หลังจาก เล่นมาก็จะ drop item เป็นชุดนะครับผมก็มีเสื้อหมวก ถุงมือรองเท้านะผมเราก็จะเห็นว่า หน้าตรง drop ของเหมือนเดิมนะก็มีBattle Pass Season 1ซึ่ง อันนี้ผมบอกเลยท่านผู้ชม เราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า Battle Pass เนี่ย มันจะราคาเดิมไหมหรือเขาจะปรับให้คนสนับสนุนซึ่งเอาตรงๆนะ VS ขออนุญาตพูดนะ ทางที่ดี ราคาถูกหน่อย แบบ300ต่อเดือนก็ได้เนี่ยถ้าเกิดมันสมมุติละมันขายราคา300คนซื้อกันแล้วนะจริงๆ ก็ต้องรอลุ้นว่าถ้าเกิดเขาอัปเดตมาเนี่ยเขาจะปรับเรื่องราคาไหมแล้วก็ตัวด้านซ้ายก็เหมือนเดิมเลยครับผมเนาะแล้วถ้าผู้ชมสังเกต background ไหมครับผมเป็นรูปของคิโตะครับ ซึ่งถ้าผู้ชมสังเกตถ้าผู้ชมจะสังเกตว่าท่า pose ที่คิโตะยืนอ่ะมันไม่ใช่ท่ายืนแบบอันเก่าที่แบบ ฟาดดาบแล้วก็เอาอยู่ตรงไหล่ซึ่งกลายเป็นว่าท่ายืนน่ะมันเป็นท่ายืนแบบเหมือนตรงหน้าเมนูเกมที่โตะยืนนิ่งๆอ่ะ ซึ่งก็ ส่วนตรงเนี้ยเราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่า มันจะทำให้เกมมันลื่นขึ้นหรือเปล่าก็อันนี้ฝั่ง Android ก็ต้องมาลุ้นอีกที ซึ่งไอ้เจ้าฝั่ง iOS อะถ้าพูดถึงผมพุ่งตรงปะมันไม่มีปัญหาหรอกหลักๆที่มีปัญหาเลยเวอร์ชันอะไรเวอร์ชัน Android อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านเลยละกันนะครับว่า สิ่งที่อัปเดตในเวอร์ชัน2มีอะไรบ้างนะครับผมก็อ่ะมาถึงประกาศชุดที่ 2 แล้วนะครับผมเนาะก็หัวข้อเกี่ยวกับรอบนี้คือเกี่ยวกับเกราะ ซึ่งเขาบอกว่าชุดเกราะเป็นคุณสมบัติใหม่ที่มาพร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวละครเราได้ปรับใช้มันโดยหวังว่าจะทำให้การต่อสู้กับบอสภารกิจสนุกยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะณตอนนี้ special ของ Armor มีดังนี้ก็อันนี้คือความสามารถหลักๆก็มีปรับปรุงสถานะของตัวละครเมื่อสวมใส่ สามารถติดตั้งได้หลากหลายสถานที่ศัตรูจะทิ้งเกราะเมื่อถูกฆ่า สามารถเพิ่มสถิติแบบสุ่มให้กับคุณสมบัติภายในของชุดเกราะได้ ก็คือน่าจะปรับความสามารถได้ แล้วก็ชุดเกราะสามารถ เสริมประสิทธิภาพได้นะครับผมรูปลักษณ์ของตัวละครยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมซึ่ง armor ต้องบอกก่อนไม่ใช่ skin นะ armor ก็คือเป็นการสวมเกราะ ให้เพิ่ม status ก็หลายๆคนก็คงที่เคยเล่นเกมประเภทนี้ก็คงรู้แล้วว่าระบบ armor คืออะไรครับผมเนาะโดยพื้นฐานแล้ว armor จะถือว่าเป็น item รางวัลใหญ่ใน SOVS ใหม่ในภารกิจต่างๆ ยังคงประกอบด้วยบอสที่ท้าทาย แต่ตอนนี้ชุดเกราะที่หลากหลายรวมอยู่ ในสิ่งที่บอส drop อยู่ และจะหาได้จาก drop เหล่านี้เป็นหลักนะครับผม นอกจากชุดเกราะ drop ที่แต่ละชิ้นจะมีชิ้นส่วนของร่างกายที่แตกต่าง และจะมีสถิติการเสริมประสิทธิภาพ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผม เราหวังว่าจะเพิ่มความเพลิดเพลินให้การต่อสู้กับบอสซ้ำๆนะครับผมสำหรับคอเกมของสำหรับคอแล้วก็ต่อมาอันนี้เหมือนเขาทำมาโดยเฉพาะคือสำหรับคอเกมตัวยงของคุณที่รู้จักคำว่า Hack and Slash คุณสามารถนึกถึงการเพิ่มนี้ว่ามีการเพิ่ม action Hack and Slash เล็กน้อยในการเล่นเกม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาจะเพิ่ม Hack and Slash เหรอ ก็คือมีการ กระโดดอยู่บนฟ้าแล้วก็ฟันอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวเขาบอกว่าสำหรับคอเกมตัวยงของคุณที่รู้จักคำว่า Hack and Slash คุณสามารถนึกถึงการเพิ่มนี้ว่าเป็นการเพิ่ม action Hack and Slash เล็กน้อย เขาบอกว่าเขาจะเพิ่มเอฟเฟกต์ Hack and Slash เล็กน้อยท่านผู้ชม ซึ่งเรามารอดูว่าไอ้ Hack and Slash นี่มันจะยังไงนะ แล้วก็หากบอสทิ้งชิ้นส่วนเกาะที่ทรงพลังอย่างไม่คาดคิดคุณจะได้รับพรจากที่เราอวดมันได้อย่างไม่ปราณีนะครับผมเนาะก็ หลักๆประมาณนี้ส่วนที่เหลือคือเป็นการ แนะนำนะครับบอกว่าเอ้ยมันคืออะไร ซึ่ง หลักๆสิ่งที่เป็น ข้อมูลหลักก็คือมีเกี่ยวกับเกาะ ก็คือเราสามารถปรับสถานะได้ ปรับคลาสได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีด่านให้เราเก็บ แล้วก็รวมถึงเขาบอกว่าจะเพิ่ม ความสามารถก็คือ hack and slash action hack and slash เล็กน้อย นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ ก็ส่วนที่เหลือคือใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมคือเดี๋ยวผมโพสต์ใน ชุมชนให้นะครับผมก็หลักๆสำหรับข่าว part ที่ 2 ของ VS ก็ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดใครที่มีสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรือว่าไม่มีอะไรสงสัยก็ ดูเฉยๆก็ได้ก็ขออภัยที่คลิปนี้อาจจะมีการเสียงเพิ่มเสียงต่ำก็ sorry sorry ด้วยละกันก็หลักๆข่าวประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่ใน part ที่ 3 นะผมรอดูกันนะครับว่ามันจะมาอีกทีวันไหนนะ โอเค งั้นก็ไปละ see you again next time goodbye ครับผม